สำหรับการขี่ออกทริปเป็นขบวนนะครับ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องปฏิบัติร่วมกันและเพื่อนๆได้เคยเห็นอยู่แล้วนั่นคือการขี่แบบรูปขบวนสลับฟันปลานั่นเองนะครับ สลับฟันปลาคืออะไรนะครับ ก็คือการขี่ลักษณะที่ รถ วาง step อยู่ในระดับนี้นะฮะ ก็คือสลับซ้ายขวาซ้ายขวาเป็น2แถวนะครับ ซึ่งเราจะขี่บนถนน ที่มี space มากพอนะครับ ก็คือเป็นอย่างน้อยๆสุดก็คือ เป็น4เลนก็คือเป็น2เลนสวนกัน นะครับ ก็คือ2เลนไป2เลนกลับก็จะเป็น4เลนถูกไหมฮะแล้วที่เราขี่ก็คือเป็น2เลนถูกไหมครับเมื่อเราตั้งขบวนเนี่ยมันจะเต็มค่อนข้างเต็ม1เลนนะครับ เนาะขี่สลับฟันปลาแบบนี้ เนี่ย โดยที่นะครับ เราจะเว้นระยะห่างจากคันหน้าเท่าไหร่นะครับ เวลาสับฟันปลาจริงๆนะเราเว้นระยะห่างจากคันหน้าเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นเมตรนะครับแต่เป็นวินาทีนะครับสมมุติว่าเมื่อคันหน้าเนี่ยเคลื่อนผ่านเสาต้นนั้นไปนะครับ ปุ๊บเราก็นับ1นะครับ2นะครับ2วินาทีคันถัดไปถึงผ่านเสาต้นเดิมที่เรา mark เอาไว้ ใช่ไหมครับคันถัดไปก็จะผ่าน2วินาทีอย่างต่ำคือ2วินาทีนะครับ เนาะนะครับ แล้ว ความห่างนะครับ ที่เราจะต้องทำให้ได้คืออยู่ตรงไหนดีคือ เราเนี่ยนะครับจะต้องเห็น คนหลังนี่นะครับจะต้องมองเห็นหน้าของคนขับในกระจก นึกออกใช่ไหมครับสมมุติว่าเราอยู่คันหลังคือคันนี้ นะครับ เราอยู่คันนี้ เราควรต้องเห็นเขาในกระจกคันนู้นมองข้างคันนู้นเห็นไหมครับ นะครับระยะเนี่ยมันจะพอดีความกว้างนะครับมันจะกำหนดโดยมุมมองของกระจกมองข้าง และทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะมีแกลบนะครับเห็นไหมฮะ มันจะมีแกลบนะครับซึ่งทำให้เราสามารถนะครับ มีระยะห่างจากคันหน้าของเราจริงๆอ่ะ ถ้าเราห่างจากคันนี้2วินาทีใช่ไหมครับ ถ้าเราห่างนี่คือตัวเรานะห่างจากคันนี้2วินาทีเราจะห่างคันที่ค่อนข้างตรงกับเราคือ4วินาทีและจะมีแกลบที่จะทำให้เกิด ช่องว่างที่เราสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับให้ตัดสินใจอะไรได้นะครับแต่อย่างที่บอกคือว่า เป็น2วินาทีนะครับ1ก็0 1 2นะครับมันจะประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ข้อดีของการขี่เป็นกลุ่มนะฮะก็คือ1ก็คือถ้าเรา ทำระยะแบบนี้ได้นะ1คือขบวนมันจะกระชับนะครับถ้าเราขี่มัน10หรือ20คันเนี่ยมันจะไม่ไกลมากอันนี้ผมตั้งเป็นตัวอย่างเฉยๆนะนั่งตัวอย่างเฉยๆแต่ถ้าเราเว้นระยะห่างจากคันต่อคันคือยาวหรือเราขี่ตรงกันนะครับ มันก็มีระยะยาวแล้วก็ไม่มีสเปซมากพอที่จะแก้ไขสถานการณ์ นึกออกใช่ไหมครับ ข้อดีมากคือขบวนจะกระชับนะครับ แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นในมุมเรื่องของมุมมองและการแก้ไขสถานการณ์ครับถัดมาก็คือ เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆจินตนาการนะ เนี่ยถ้าเราขี่รถรักษารูปขบวนแบบนี้นะครับแล้วไฟของเราทุกคนเปิดไฟหน้าไม่เปิดไฟสูงนะ เมื่อรถยนต์เนี่ยมองกระจกหลังใช่ไหมเขาจะรู้ว่ามอไซค์อ่ะ นะครับมาเป็นกลุ่มนะครับเขาก็จะ ถ้าคนที่มีสเต็ปทั่วไปนะครับเขาก็จะหลบอยู่แล้วล่ะนะครับ นะเขาก็จะหลบนะครับมันก็เหมือนเราแซงขวาทั่วไปเพราะเราต้องแซงขวานะครับ เขาก็จะหลบให้เรานะครับแต่ถ้าเขาไม่หลบให้เราเราก็ต้องรอครับนะครับแต่ถ้าการจราจรมันติดขัดจริงๆเราจะแทรกเนี่ยเรานะครับก็จะแซงนะครับ ทางเดียวกันเสมอนะครับนี่กฎถัดไปนะครับ แซงทางเดียวกันเสมอนะครับ เพราะว่าจินตนาการนะครับถ้าเพื่อนเราแซงซ้ายออกไปนะครับถ้าเราแซงซ้ายออกไปแล้วรถเขาตกใจก็ตบมาทางขวาเนี่ย คนทางขวานี่โดนนะครับ หรือถ้าขึ้นคู่นะครับคนทางด้านขวาจะติดกระจกมองข้างรถยนต์มากกว่า จินตนาการครับเนี่ย ใช่ไหม ถ้าขึ้นขวาไปปุ๊บ กระจกมองข้างจะเห็นมากกว่าเขาจะอาจจะเบียดซ้ายซึ่งอาจจะโดนเราด้านนั้นก็ได้หรืออีกกรณีหนึ่งคือแซงซ้ายแซงขวาขึ้นไปและพยายามตบเข้าตรงกลางด้วยกันทั้งคู่ก็จะตบกันเองนะครับ อันนี้ถึงบอกว่า เราต้องแซงทางเดียวนะครับเพราะฉะนั้นขี่ขบวนรักษารูปขบวนรักษาตำแหน่งนะครับอยู่ในส่วนที่ เราคาดการเพื่อนเราได้เพื่อนคาดการเราได้และผู้ร่วมทางคาดการเราได้นะครับ มันก็จะปลอดภัยนะเพราะเห็นเราว่าเป็นกลุ่มเขาก็จะหลบให้นะครับ แล้วก็แซงทางเดียวนะครับสำคัญคือแซงทางเดียวแล้วก็รักษาตำแหน่งนะครับ แล้วก็ทำให้ไปด้วยกันเป็นกลุ่มได้ดีมากกว่า แต่นะครับถ้าเราเนี่ยครับ เว้นระยะห่างมากเกินไปไม่กระชับกลุ่มเข้ามานะครับมันจะเกิดแกลบช่องว่างตรงนี้ และเมื่อขบวนไม่กระชับขบวนก็จะยาวและทีนี้คนที่ขับรถยนต์ตามมาเขาก็อยากจะแซงเราใช่ไหมครับพออยากจะแซงปุ๊บเมื่อขบวนมันยาวเกินไปมันก็จะมีการตัดเข้ามาในขบวนนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดอันตรายอีกนะครับเพราะฉะนั้น เวลาขี่กลุ่มออกทริปนะครับเราควรต้องรักษารูปขบวนเว้นระยะห่างให้ดีวางตำแหน่งให้ดีนะครับเห็นเพื่อนในกระจกมองข้างเสมอเนี่ยคันนี้ก็ต้องมองหน้าเพื่อนในกระจกคันนู้นนะครับ ใช่ไหมคันนี้นะครับก็ต้องมองหน้าเพื่อนในกระจกคันนี้นะครับเช่นเดียวกันก็คือมันทำให้ขบวนมันกระชับและรูปแบบก็คือนอกจากสวยงามนะครับมันก็จะปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้สำคัญจริงๆนะครับสำคัญจริงๆนะครับ และอย่างที่บอกคือเรื่องที่ห้ามเด็ดขาดก็คือ ห้ามแซงคนละทางนะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่า แต่ปกติ leader นะครับจะไม่แซงซ้ายอยู่แล้วนะเพราะว่าแซงซ้ายมันอันตรายนะครับนะเราอาจจะยิ่งแซงไหลทางเนี่ย อันตรายมากๆนะเพราะเราไม่รู้ว่าจะอยู่ข้างหน้าบ้านครับที่ขี่เป็นขบวนคือมันจะซัดกันเองนะครับคือถ้าเราขี่คนเดียวอ่ะรับผิดชอบตัวเองก็โอเคนะแต่การขี่เป็นกลุ่มใช่ไหมครับเราต้องคิดถึงกลุ่มด้วยแล้วคิดถึงผลที่จะเกิดในอนาคตด้วยนะครับเนาะอาจจะแบบชนกันเป็นโดมิโนก็ได้นะครับ นี่คือเรื่องของรูปขบวน การจัดรูปขบวนแล้วก็เกี่ยวกับความปลอดภัยแล้วก็ผลที่จะได้นะและผลเสียถ้าเกิดเราไม่ได้ทำตามนั้นนะครับ ก็ฝากไว้นะถึงเพื่อนนะว่าขี่ขบวนเนี่ยควรต้อง ทำตาม คำแนะนำนี้คือมันเป็นกฎครับ คือเมื่อเราอยู่ร่วมกันนะครับเราขี่ร่วมกันใช่ไหมครับ เราก็ควร อยู่ในเขาเรียกว่า ข้อกำหนดเดียวกัน แต่กฎเนี่ยไม่ใช่กฎเราให้เราอยู่ใต้หรือ under ใครนะครับ แต่กฎเนี่ยมีขึ้นนะครับ หรือกติกานะครับมีขึ้นเพื่อให้เราทุกคนนะครับปลอดภัยนะครับ นะเราทุกคนที่ออกทริปร่วมกันนะปลอดภัย แล้วก็ทำให้อยู่บนถนนนะครับ โดยที่ ไม่มีความขัดแย้งหรือลดความขัดแย้งนะครับ กับคนที่เดินทางกับเราด้วยนะครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะฮะคือ คนที่เดินทางก็จะคาดการณ์เราได้ และรู้ว่าเราจะทำอะไรนะครับ แล้วขี่เป็นรูปแบบสวยงามเป็นระเบียบนะครับ เพื่อนๆที่เขาเห็นเขาจะรู้สึกว่าเออพวกนี้มันขี่น่ารักจังเนี่ยยิ่งถ้าเรารักษากติการักษามารยาทนะครับขี่นะครับ สังคมการขับขี่ของเรานะครับ มันก็จะ ดูสร้างสรรค์นะครับ มากขึ้นคนก็จะเข้าใจและมองเราในแง่ดีมากขึ้นนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าเราใช้รถใช้ถนนนะฮะแล้วก็ต้องใช้ร่วมกับผู้อื่น เช่นกันนะครับนะ ก็สำคัญมากๆนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม